สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่3/1ทุกคนนะคะพบกับครูเอกแล้วนะคะในการเรียนออนไลน์วิชาภาษาไทยค่ะ ครั้งที่แล้วนะคะเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเขียนจดหมายไม่ว่าจะเป็นประเภทและรูปแบบการเขียนจดหมายต่างๆไปแล้วนะคะ สำหรับวันนี้เราจะมาเจาะประเด็นเกี่ยวกับการเขียนจดหมายลาป่วยและลากิจค่ะซึ่งเป็นการเขียนจดหมายที่เด็กๆชั้นป.3 จะต้องเรียนรู้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดพร้อมๆกันเลยนะคะไปดูกันเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการเขียนจดหมายลาครูกันค่ะ การเขียนจดหมายลาครูนะคะเป็นการเขียนจดหมายถึงครูเพื่อแจ้งสาเหตุของการหยุดเรียนเนื่องจากการป่วยหรือมีกิจธุระจำเป็นการเขียนจดหมายลาครูต้องใช้ภาษาที่สุภาพเขียนเฉพาะใจความสำคัญใช้กระดาษสีขาวสะอาดไม่ยับยุยี่หรือฉีกขาดเขียนด้วยลายมือที่สวยงามเรียบร้อยไม่มีรอยลบที่สกปรกนะคะเวลาลบก็ลบให้สะอาดนะคะเด็กๆ ส่วนประกอบของการเขียนจดหมายลาครูนะคะจะประกอบไปด้วยข้อที่1ค่ะที่อยู่ของผู้เขียน 2 วันเดือนปีที่เขียนนะคะ 3 คำขึ้นต้น 4 เนื้อความ 5 คำลงท้าย 6 ลายมือชื่อผู้เขียน 7 คำรับรองของผู้ปกครองแล้วก็ 8 นะคะการจ่าหน้าซองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของส่วนประกอบของจดหมายกันเลยนะคะไปดูกันเลยค่ะ เรามาดูรูปแบบการเขียนจดหมายลาครูนะคะ อย่างแรกเลยนะคะข้อที่1ค่ะเด็กๆให้แบ่งกึ่งกลางหน้ากระดาษก่อนเลยนะคะนี่คือกึ่งกลางหน้ากระดาษนะคะเด็กๆแล้วก็เริ่มนะคะด้านบนสุดของจดหมายนะคะเด็กๆก็คือต้องเขียนที่อยู่นั่นเองค่ะ เขียนยังไงเอ่ยที่อยู่นะคะ เขียนอยู่ระหว่างกึ่งกลางหน้ากระดาษด้านขวามือโดยเขียนที่อยู่ของผู้เขียนตั้งแต่บ้านเลขที่ซอยถนนตำบลหรือแขวงอำเภอหรือเขตจังหวัดแล้วก็รหัสไปรษณีย์ค่ะ ซึ่งบางคนไม่มีซอยก็ไม่ต้องเขียนนะคะบางคนนะคะมีหมู่ที่ก็เขียนหมู่ที่ด้วยนะคะ ตัวอย่างค่ะ ในการเขียนที่อยู่นะคะ40ซอยกาญจนาคมถนนพหลโยธินแขวงสามเสนในเขตพญาไทกรุงเทพมหานคร10400ค่ะนี่คือรหัสไปรษณีย์นะคะเด็กๆนี่คือรูปแบบของการเขียนที่อยู่ค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูวันเดือนปีค่ะจะอยู่ตรงนี้นะคะ วันเดือนปีนะคะให้เริ่มเขียนที่เส้นกึ่งกลางหน้ากระดาษโดยเขียนเฉพาะวันเดือนปีที่เขียนจดหมายนะคะไม่ต้องมีคำว่าวันที่เดือนแล้วก็พศนะคะเด็กๆตัวอย่างค่ะ8 พฤศจิกายน 2564 ค่ะ นี่คือตัวอย่างของการเขียน วันเดือนปีนะคะ ต่อไปค่ะคำขึ้นต้นนะคะจะอยู่ตรงนี้นะคะเด็กๆคำขึ้นต้นค่ะ คำขึ้นต้นนะคะให้เขียนเว้นจากขอบกระดาษประมาณ1 นิ้วนะคะโดยใช้คำว่า เรียนคุณครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่3เด็กๆสังเกตนะคะ พอเขียนคำว่าเรียนแล้วนะคะเราจะเว้นนิดนึงแล้วถึงจะเขียนว่าคุณครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่3นะคะเด็กๆดูด้วยนะคะ ต่อไปค่ะเนื้อความจดหมายนะคะ ทั้งหมดนี้คือบริเวณของเนื้อความจดหมายที่เราจะเขียนนะคะเด็กๆซึ่งบรรทัดแรกนะคะต้องย่อหน้าก่อนนะคะเขียนบอกสาเหตุของการลาตลอดจนระยะเวลาของการลาในแต่ละครั้งนะคะเรามาดูตัวอย่างของเนื้อความจดหมายค่ะ เนื้อความจดหมายลาป่วยนะคะ ตัวอย่างนะคะเด็กๆเนื่องจากกระผมป่วยเป็นโรคคางทูมมีอาการบวมและปวดบริเวณคางมากกระผมไม่สามารถมาเรียนได้จึงขออนุญาตลาหยุดเรียนเป็นเวลา4 วันตั้งแต่วันที่ 11 ถึง 14 มิถุนายน 2564 จึงเรียนมาเพื่อทราบนะคะนี่คือคำลงท้ายของจดหมายลาป่วยนะคะจะต้องเขียนว่าจึงเรียนมาเพื่อทราบนะคะเด็กๆ ต่อไปค่ะ เนื้อความของจดหมายลากิจนะคะเรามาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ เนื่องจากดิฉันต้องไปงานแต่งงานของคุณอาที่ต่างจังหวัดในวันที่ 18 กรกฎาคม 2564 ดังนั้นดิฉันจึงขอลากิจเป็นเวลา1 วัน จึงเรียนมาเพื่อทราบนะคะ เรามาดูนะคะต่อไปค่ะรูปแบบการเขียนจดหมายลาครูอันต่อไปนะคะก็คือคำลงท้ายค่ะจะหยุดตรงบริเวณนี้นะคะโดยให้เขียนตรงกับวันที่นะคะเด็กๆสังเกตนะคะต้องเขียนตรงกับวันที่ค่ะ คำลงท้ายที่เขียนเป็นการแสดงความเคารพโดยจะต้องเขียนว่าด้วยความเคารพอย่างสูงหรือโดยความเคารพอย่างสูงนะคะเขียนแบบไหนก็ได้ค่ะแต่ส่วนใหญ่จะใช้คำว่าด้วยความเคารพอย่างสูงนะคะเด็กๆ ต่อไปค่ะลายมือชื่อผู้เขียนนะคะก็จะอยู่บริเวณตรงนี้นะคะโดยให้เขียนกึ่งกลางของคำลงท้ายด้วยลายมือที่ชัดเจนอ่านง่ายนะคะเด็กๆต่อไปค่ะเป็นคำรับรองของผู้ปกครองนะคะจะอยู่บริเวณตรงนี้นะคะโดยให้เขียนตรงกับคำขึ้นต้นหลังจากที่นักเรียนเขียนจดหมายเสร็จแล้วต้องให้ผู้ปกครองลงชื่อรับรองว่านักเรียนป่วยหรือมีกิจธุระจริงๆนะคะเช่น ขอรับรองว่าเป็นความจริงชื่อผู้ปกครองแล้วก็เขียนคำว่าผู้ปกครองค่ะ คำสรรพนามนะคะที่ใช้เขียนจดหมายลาครูนะคะนักเรียนผู้ชายนะคะก็จะใช้ว่ากระผมส่วนนักเรียนผู้หญิงค่ะจะใช้คำว่าดิฉันนั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างจดหมายลาครูนะคะนี่คือรูปแบบนะคะครูย้ำนิดนึงนะคะว่าจะมีที่อยู่ วันเดือนปีคำขึ้นต้นเนื้อความจดหมาย จึงเรียนมาเพื่อทราบนะคะแล้วก็ตามด้วยคำลงท้ายชื่อผู้เขียนขอรับรองว่าเป็นความจริงนะคะลงชื่อผู้ปกครองแล้วก็ผู้ปกครองค่ะ นี่คือรูปแบบของการเขียนจดหมายลาครูนะคะ เรามาทบทวนกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ จะมีที่อยู่วันเดือนปีคำขึ้นต้นเนื้อความจดหมายคำลงท้ายลงชื่อผู้เขียนคำรับรองและชื่อผู้ปกครองค่ะ เด็กๆสังเกตด้วยนะคะ เรามาดูตัวอย่างจดหมายลาป่วยค่ะซึ่งคราวที่แล้วครูก็อ่านให้เด็กๆฟังไปแล้วนะคะแต่เรามาเน้นย้ำนิดนึงนะคะตัวอย่างจดหมายลาป่วยค่ะเราจะเริ่มด้วยที่อยู่ค่ะ แล้วก็ตามด้วยวันเดือนปีนะคะในนี้จะเขียนว่า10ตุลาคม2564ค่ะ คำขึ้นต้นค่ะ เรียนคุณครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่6ที่เคารพ เนื่องด้วยกระผมมีอาการปวดหัวและอาเจียนไม่สามารถมาเรียนได้จึงขออนุญาตหยุดเรียนเป็นเวลา2วันตั้งแต่วันที่10ถึง11ตุลาคม 2564 เมื่อกระผมหายป่วยแล้วจะกลับมาเรียนตามปกติ จึงเรียนมาเพื่อทราบนี่คือลงท้ายจดหมายลาป่วยนะคะ ด้วยความเคารพอย่างสูงชื่อของเรา แล้วก็ขอรับรองว่าเป็นความจริงชื่อผู้ปกครองและเขียนว่าผู้ปกครองค่ะ ต่อไปนะคะเป็นตัวอย่างจดหมายลากิจค่ะ ขึ้นต้นด้วยที่อยู่ก่อนนะคะวันเดือนปี10ตุลาคม 2564 เรียนคุณครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่6ที่เคารพ เนื่องด้วยคุณพ่อจะพากระผมไปเยี่ยมคุณปู่กับคุณย่าที่ต่างจังหวัดทำให้ไม่สามารถมาเรียนได้ จึงขอลาหยุดเรียนเป็นเวลา2วันในวันที่10ถึง11ตุลาคม 2564 เมื่อกระผมกลับมาแล้วจะมาเรียนตามปกติ จึงเรียนมาเพื่อขออนุญาต จดหมายลาป่วยจึงเรียนมาเพื่อทราบ จดหมายลากิจจึงเรียนมาเพื่อขออนุญาต นี่คือความแตกต่างของจดหมายลาป่วยและจดหมายลากิจนะคะเด็กๆคำลงท้ายค่ะ ด้วยความเคารพอย่างสูง ชื่อของผู้เขียนนะคะ หรือว่าชื่อของเรา ขอรับรองว่าเป็นความจริง ชื่อผู้ปกครองและตามด้วยคำว่าผู้ปกครองค่ะ ตัวอย่างการเขียนจ่าหน้าซองจดหมายถึงคุณครูนะคะ จะเขียนว่า เรียนคุณครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่3ค่ะ แบบนี้นะคะไม่ยากเลยนะคะเด็กๆ การเขียนจดหมายลาครูต้องเขียนให้ถูกต้องตามรูปแบบการเขียนจดหมาย มีส่วนประกอบที่ครบถ้วน มีใจความสำคัญที่ชัดเจน และมีความสวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อย เพื่อแสดงถึงความเคารพต่อครูนะคะ เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเขียนจดหมายลาป่วยและลากิจไปแล้วนะคะ คุณครูเอมีคลิปความรู้ทบทวนเกี่ยวกับการเขียนจดหมายลาครู ให้เด็กๆได้เรียนรู้กันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปความรู้กันเลยค่ะ ไปดูกันเลยนะคะ
การเขียนจดหมายลาครู สวัสดีครับน้องๆ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้พัดของเราป่วยซะแล้วเหรอครับ นั่นไงครับกำลังให้คุณหมอตรวจพอดีเลย เราไปดูกันนะครับว่าพัดป่วยเป็นอะไร วันนี้เป็นอะไรมาครับ เดี๋ยวหมอขอตรวจหน่อยนะครับ
เป็นอย่างไรบ้างคะหมอ
เมื่อพัดหายดีแล้ว และพรุ่งนี้จะไปโรงเรียน จึงเขียนจดหมายลาป่วยส่งให้คุณครูในวันพรุ่งนี้ เราไปดูกันนะครับ ว่าพัดเขียนว่าอะไรบ้าง 5/64 ถนนสุขุมวิท อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี 20150 1 กุมภาพันธ์ 2554 เรียน คุณครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 3/1 ที่เคารพ เนื่องด้วยกระผมป่วยเป็นไข้ ปวดศีรษะ และตัวร้อนไม่สามารถมาเรียนได้ จึงขอลาหยุดเรียน 2 วัน ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 2 กุมภาพันธ์ 2554 เมื่อกระผมหายป่วยแล้วจะมาเรียนตามปกติ ด้วยความเคารพอย่างสูง เด็กชายพัฒน์งามดียิ่ง ขอรับรองว่าเป็นความจริง สมศรีงามดียิ่ง ผู้ปกครอง ได้อ่านจดหมายลาป่วยของพัดแล้ว เรามาดูรูปแบบการเขียนจดหมายลาครูกันนะครับ จากรูปแบบที่น้องๆได้เห็นอยู่นี้ จะเห็นว่าสามารถแบ่งเป็นส่วนต่างๆได้ 4 ส่วนด้วยกันคือ 1. ที่อยู่สำหรับเขียนที่อยู่ของผู้เขียน 2. วันเดือนปีให้ลงวันเดือนปีที่เขียนจดหมาย 3. คำขึ้นต้น และ 4. คำลงท้าย จะใช้ตามมาตรฐานของบุคคล ถ้าเราเขียนจดหมายถึงคุณครูประจำชั้น จะขึ้นต้นและลงท้ายอย่างไรดี ได้เวลาเฉลยแล้วนะครับ เวลาที่เราเขียนจดหมายถึงคุณครูประจำชั้นนั้น เราจะขึ้นต้นด้วยคำว่า เรียนคุณครูประจำชั้นที่เคารพ และลงท้ายว่า ด้วยความเคารพอย่างสูง หรือโดยความเคารพอย่างสูง เมื่อรู้ถึงคำขึ้นต้นและคำลงท้ายไปแล้ว เรามาดูกันต่อนะครับ ว่าใช้ทำแทนตัวเราและผู้ที่เราเขียนถึงยังไง น้องๆลองคิดสิครับ ว่าถ้าเราเขียนจดหมายถึงคุณครู จะใช้คำแทนตัวเองและคุณครูยังไงดี เมื่อรู้ถึงคำขึ้นต้นและคำลงท้ายไปแล้ว เรามาดูกันต่อนะครับ ว่าใช้ทำแทนตัวเราและผู้ที่เราเขียนถึงอย่างไร น้องๆลองคิดสิครับ ว่าถ้าเราเขียนจดหมายถึงคุณครู น้องๆต้องใช้คำแทนตัวเองว่ากระผม ดิฉัน และใช้คำแทนคุณครูว่า คุณครู เมื่อรู้จักรูปแบบและส่วนต่างๆของจดหมายแล้ว ก็มาดูการจ่าหน้าซองจดหมายกันบ้างนะครับ ดังตัวอย่างการจ่าหน้าซองถึงคุณครูประจำชั้นที่น้องๆเห็นอยู่ขณะนี้ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ วันนี้น้องๆได้รู้เกี่ยวกับการเขียนจดหมายลาครูแล้ว ก็อย่าลืมใช้ให้ตรงกับรูปแบบกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
เด็กๆได้เรียนรู้จากคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการเขียนจดหมายลาครูไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้คุณครูเอก็มีใบงานจะให้เด็กๆทำด้วยนะคะ ใบงานวันนี้เป็นใบงานจากเว็บ Live Worksheet ค่ะและคุณครูเอเน้นย้ำว่าคุณครูเอเก็บคะแนนด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยนะคะไปดูกันเลยค่ะ สำหรับใบงานวันนี้นะคะเป็นใบงานจากเว็บ Live Worksheet นะคะเด็กๆซึ่งคุณครูเอบอกไปแล้วนะคะเมื่อกี้ว่าคุณครูเอเก็บคะแนนนะคะ คุณครูเอจะส่งลิงก์ไปให้ในไลน์กลุ่มห้องเรียนนะคะ เมื่อเด็กๆได้ลิงก์แล้วนะคะ ให้คลิกเข้าไปค่ะ หลังจากคลิกแล้วนะคะ สิ่งแรกที่เด็กๆต้องทำคือ พิมพ์ชื่อนามสกุลเลขที่ชั้นก่อนนะคะ คุณครูเน้นย้ำทุกรอบเลยนะคะ ต่อไปค่ะคำชี้แจงนะคะ ให้นักเรียนนำข้อความที่กำหนดไปเติมในช่องว่างตามรูปแบบการเขียนจดหมายให้ถูกต้องนะคะ คุณครูเอให้ข้อความมานะคะ เด็กๆก็ลากนะคะ ลากนำมาใส่เลยว่า ส่วนประกอบของจดหมายเหล่านี้นะคะ อยู่ตรงไหนของจดหมายนะคะ สามารถดูในหนังสือได้นะคะ แล้วก็ลากมาใส่ได้เลยค่ะ เมื่อทำเสร็จแล้วนะคะ กดที่ Finish ด้านล่างค่ะ แล้วแคปหน้าจอส่งครูในไลน์ส่วนตัวนะคะ ย้ำส่งครูในไลน์ส่วนตัวนะคะ เนื่องจากว่าครูเก็บคะแนนนะคะ เด็กๆ นี่คือใบงานที่คุณครูเอจะให้เด็กๆทำในวันนี้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูเอก็ขอจบการสอนออนไลน์เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ อาทิตย์หน้าเด็กๆเตรียมพร้อมสำหรับการทดสอบบทที่ 11 ด้วยนะคะ วันนี้ครูเอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย